ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เข้ามาสู่เกม War Robot นะครับ อี พี นี้นี่ผมเข้ามาทดลองเล่นในเซิร์ฟทดลองนะครับ ก็เป็นช่วงเย็นของ ห้าโมงวันอาทิตย์แล้ว ก็จะมาลองปืนใหม่นะครับ ก็มีปืนใหม่ทั้งสามขนาดเข้ามาในเซิร์ฟทดลองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นดู ก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ปืนขนาดหนัก ยิงระยะ หกร้อย เมตรครับ reload ห้า วิ damage ก็เลเวล แปด ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เป็นปืนขนาดหนัก ส่วนขนาดเบาก็ damage อยู่ที่ เก้าร้อย แล้วก็เป็นปืนขนาดกลาง damage อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ในเลเวลที่ แปด ก็อยู่ในเซิร์ฟทดลองนะครับ ในระยะ ระยะยิงอยู่ที่ หกร้อย นะครับ ผมติดตั้งเอาไว้หุ่น robot ห้า ตัวเป็นปืนใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็เซตโดรนเอาไว้ประมาณนี้ นี่ก็หยิบโดรนใหม่มาลองเล่นดูครับ แล้วก็ส่วนยานแม่ ผมก็จะใช้เป็นลำนี้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเล่นดูเลยนะครับ ก็ครั้งแรกนะครับที่ลองเล่นปืนใหม่นะครับ ทั้งสามขนาด แล้วก็เซต ไททันเอาไว้เป็นเจ้าลูชาดอร์ครับ เป็นตัวที่ผมยังไม่มีใน ไอ ดี ก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมนะครับ ก็เป็นโหมดธรรมดา ไปเลยครับ เดี๋ยวเจอกันในเกมนะครับ เอาละเข้ามาในเกม เดี๋ยวผมเอาเจ้าไซเรนลงก่อนเลย พร้อมกับโดน ดี ไอ ล็อกขาครับ โดดขึ้นไปยิงแล้วก็ล็อกขา โอเค รอเพื่อน เดี๋ยวผมไปยึดเสาสัญญาณก่อน ก็เป็นโหมดสุ่มนะครับ อุ้ยผมลืมเปลี่ยนเจ้าไซเรน ลืมเปลี่ยนโมดูลเชิงลุกมา ในระยะ หกร้อย อ๋อ ยิงประมาณนี้ ต้องยิงหมดแม็กแล้วค่อย reload โอเค ถ้างั้นก็พอเข้าใจนะครับ จะไม่ได้ reload ระหว่างยิง ในระยะ หกร้อย ตอนนี้หาเป้าหมายครับ ปึ๊บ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  ก็รอ reload ครับ มา โอ้ ค่อนข้างจะหาเป้า เป้าไวไปหน่อยครับ สำหรับโหมดทดลอง เปลี่ยนเป้าอีก reload ห้าวิซึ่งก็เร็วนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าลูกจะ ยิงยิงต่อหนึ่งแม็กนี่ ยิงได้ไม่กี่นัดนะครับ ถ้าไม่แรงนี่ก็ค่อนข้างจะ ทำ damage ได้ หมดแม็กแล้ว ล็อกขาไว้ ตอนนี้ล็อกขาโดยโดนนะครับ โดนยานแม่ลงแล้ว โอ้โห เดินไม่ออกเลยอ่ะ ทำไมหนืดด้วยอ่ะ ผมเอาออจูนลงแล้วกันนะครับ ตอนนี้โดนยึดไปเรียบร้อย ออจูนเผาไป แตกไปสิครับ แต่ตอนนี้โดนยึดเสาสัญญาณไปสามเสายาวๆเลยนะครับเนี่ย อยู่ไกลไปครับ ไม่สามารถที่จะ เราปิดเกาะปุ๊บเรียบร้อย เจ้าฟ้านี่ต้องรอเขาปิดเกาะก่อนครับ ยิงไป หน้าค่อนข้างจะไวหน่อย ค่อยๆลุกเข้าไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ ยิง support ไปครับ เกาะหาย เราก็เผา เกาะ โอเค เรียบร้อย หนึ่งแม็กนี่จะมีลูกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่ายิงไม่กี่ ไม่กี่นัดก็หมดละ หลบก่อน หลบก่อน เหมือนมีคนใช้โลกิด้วยนะครับ ใช่ไหม ไม่ได้เอาตาทิพย์มาครับ เอาละ ผมว่าการยิงเขาจะคล้ายๆปืนแมกนัมนะครับ เดี๋ยวเราปิดเกาะครับ โอ้โดนแล้วเรียบร้อยครับ ระยะใกล้แบบนี้ ไม่รอดครับ ตัวต่อไป เดี๋ยวผมเอาไททันลงเลยแล้วกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ไททันลงละ ค่อยๆลุกเข้าไปครับ คิว หมดแม็กก่อน ไม่ได้คิวแล้ว รอ reload ใหม่ครับผม สัญญาณหาย โอเค บวกกับไททัน โอ้โห สามก็บอก มีเพื่อนมาฮิวให้เรียบร้อย โอเค เติมเกาะให้เพื่อนไปครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ เปิดเกาะแล้วยิงครับ เพื่อนกระโดดเหยียบหัวไปแล้ว บึ้มครับ ไม่ถึง ก็เกมแรกก็ชนะไปครับ เออปืนนี้ ต้อง damage เยอะๆนะ ยิงต่อนัด ยิงระยะไกล แต่ว่ารู้สึกว่าหมดแม็กเร็วนะครับ เดี๋ยวผมลอง test อีกสักหนึ่งเกม เดี๋ยวเอาไซเรนมากระโดดก่อนเลยครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมขึ้นไปเอา เสาบนดีกว่าครับ แต่รู้สึกไซเรนทำไมเวลาบินเขา บินช้ากว่าใน ไอ ดี ผมรู้สึกเขาเขาไปช้า อ๋อ หรือใน ไอ ดี ผมอัพเวลสูงกว่านี้ก็ไม่รู้ โชะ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  หมดแล้ว หนึ่งนัดหนึ่งหนึ่งแม็กนี่รู้สึกว่าน้อยไปหน่อยครับ เป้าก็ชอบเปลี่ยนจ้าง โดนแล้วครับโดนแล้วครับ เอ้า ไม่ใช่แล้วกดผิดครับผม ไม่ได้เอาฮิวมาเอาตาทิพย์ ผมไม่ได้เปลี่ยน เอาละเพื่อนฮิวให้เรียบร้อย ขอเลือดหน่อยเถอะ โดนครับโดนครับผมโดนแล้วโดนล็อกขา ไม่ได้ฮิวมาแย่จัง ยิงไปครับยิงไป แฟนทอม ลงมาแตกข้างล่างหงายท้องเลยครับไซเรนโอ้โหท่าตาย ท่าตายนี่แบบ หมดหมดเลยครับ ไม่เท่เลย เอาละ เผาไป เจ้ากะปิ กะปิแก๊สครับ โอ้ตอนนี้ โดนล็อกขาอีกต่างหาก โอ้ฮอกยิงอีกต่างหาก เจอฮอกยิงครับตอนนี้ถูก ถูกบี้มาถึงเสา เอาละ ให้รู้ไปครับ โดนยิงด้านหลัง ลูชาดอนี่เดินอุ้ยอ้ายมาก เขาหนักตูดหรือเปล่าครับ ถ้าเดินนี่เหมือนหนักนะครับ ไปแล้ว เดี๋ยวผมโดดไปยึดเสาก่อนดีกว่า ตอนนี้เขาเกิดแล้วเขาก็โดดมาทางนี้ เดี๋ยวผมจะโดดไปฝั่งนู้นครับ ต้องตั้งหลักดีๆนะครับ เนี่ยโดดไม่ดีนี่ตก ตก ตกคลอง เขินเลยนะครับ ลูชาดอก็โดดตกคลอง ตอนนี้เพื่อนเหลือสามแล้วครับ ฝั่งนู้นยังเหลือหกคน อ่า เพื่อนเหลือสี่ครับ ผมว่าไม่น่าจะรอดแล้ว เกมนี้น่าจะแพ้ไปครับ ก็มาทดลอง ทดลองเล่นปืนใหม่นะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรครับ ในเซิร์ฟทดลอง นี่แน่ มาขโมยเสาให้เพื่อนไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้เพื่อนนี่ถูกยำเละเลยครับ เหลืออยู่สองคน ผมหนีมาเอาเสา ก็น่าจะแพ้ไปนะครับ เกมนี้ ทดลองปืนครับ ไม่มีอะไรมาก ก็รอเข้าในน่าจะเป็นกิจกรรมหน้าแหละครับ ผมว่าเหลือ เหลืออยู่สองคนครับ ตอนนี้ไม่น่าจะรอดแล้ว ตอนนี้ก็โดนลุมไปครับ โดนลุมยำไหมครับ ผมลูชาดอ ไม่น่าจะรอดแล้ว โดดเหยียบนะ เหยียบหัวสักทีเถอะ นี่แน่ ขอเหยียบสักที ตอนนี้เหลืออยู่คนเดียวแล้วครับ ทำยังไงล่ะทีนี้ ผมว่าลุยเดี่ยวครับ หนึ่งต่อหก แย่แล้ว แย่แล้ว หมดเวลานะครับ ตอนนี้หมดเวลาแล้ว ล็อกขาไปทิ้ง เอา ไม่ ไม่ล็อกด้วย อันนี้ก็เกมที่สองก็แพ้ไปครับ ก็ถือว่าเป็นการทดลองหุ่นทดลองปืนทดลองโดรนนะครับ สำหรับเซิร์ฟ ทดลองทำ damage ไปได้อันดับหนึ่งด้วย มีเพื่อนหนีออกไปหนึ่ง ก็ค่อยๆทยอย ไม่ใช่อันดับหนึ่งสิ คุณอยู่อันดับสาม โอเค ก็เล่นจบไปสองเกมนะครับสำหรับทดการทดลองปืน ผมก็ก็มีปืนขนาดเบาที่ไม่ได้หยิบไปเล่นนะครับ ก็จะอยู่กับเจ้ากะปิ แต่ว่า เอ่อระยะเท่ากัน reload เท่ากันนะครับ ห้า วิ ก็ การเล่นอะไรทุกอย่าง ยิงวิถีตรงเหมือนกันหมดครับ เพียงแต่ว่าเป็นปืนสามขนาด ก็จะเล่นขนาดไหนก็เหมือนกันนะครับ คล้ายๆเป็นประเภทเหมือนปืนพลังงาน คล้ายๆเหมือนแมกนัมนะครับ ยิงหมดหมดหมดแม็กแล้วถึงค่อยโหลดครับ reload ห้าวิก็ไม่ช้านะครับ ห้าวิก็ reload ได้เร็ว ก็ถือว่าเป็นปืนใหม่นะครับ แต่ว่าผม ความคิดเห็นส่วนตัวยัง ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมยังชอบปืนกลวิถีโค้งอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะโดน nerf ก็เอาไว้เล่น โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ มาทดลองเล่นปืนใหม่ในเซิร์ฟทดลองนะครับ ก็เพื่อนๆก็เข้าไปเล่นกันได้นะครับ อาทิตย์นี้แล้วอาทิตย์หน้าก็น่าจะเอาไว้ ให้เล่นกันอีกนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ